พร้อมลุย 3 นัดสุดท้ายวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2021 สวัสดีครับ มาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ ก็เดินหน้าสู่สัปดาห์ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2021 ก็ในรอบนี้ทีมชาติไทยมีโปรแกรม ที่จะต้องพบกับเบลเยียม แคนาดา และอิตาลีนะครับ แฟนๆ ก็สามารถติดตามชมและเชียร์พวกเธอกันแบบสดๆ ได้นะครับ ได้ทุกนัดทางช่อง 3 HD นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมการแข่งขันทั้ง 3 นัดสุดท้ายนะครับ ในวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 เวลา 18 นาฬิกา ไทยพบเบลเยียมนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD นะครับ วันที่ 19 มิถุนายน 2564 เวลา 20 นาฬิกา ไทยพบแคนาดา ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD นะครับ และนัดสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน 2564 เวลา 18 นาฬิกา ไทยพบอิตาลีเจ้าภาพนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 HD เหมือนกันนะครับ ครับ ถามว่าความเป็นไปได้ที่สาวไทยจะสามารถ ชนะทั้ง 3 ทีมได้หรือไม่นะครับ ก็พูดถึงเบลเยียมก่อนนะครับ เบลเยียมนี่ก็มีส่วนสูงนะครับ ก็ถือว่าบล็อกแน่นนะครับ ก็อยากให้สาวไทยนะครับ ต้องเน้นบอลรองตบนิดนึงนะครับ เพราะว่า เบลเยียมเนี่ยมีสรีระที่สูงนะครับ มาดูทางด้านแคนาดากันบ้างนะครับ แคนาดาก็ถือว่าปราดเปรียว ว่องไวนะครับ แต่ว่าไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนอิตาลีก็เป็นทีมดาวรุ่งชุดใหม่นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าสาวไทยจะสามารถที่ชนะ ได้หรือเปล่า หรือว่าชนะได้กี่ทีมนะครับ เราต้องมาลุ้นกันนะครับ เราก็มาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเธอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ